สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
นักเรียนชั้นปไหนเอ่ย
ป.2 ค่ะ
ป .2 นะคะ ก่อนอื่นมาเช็คชื่อกันก่อน เด็กหญิงจิตตา
มาค่ะ
เด็กหญิงกันสุดา
มาค่ะ
วันนี้มาครบนะคะ เป็นไงบ้างอยู่2วันสบายดีไหม
สบายดี
มีใครไหลไปกับกระทงหรือเปล่า ไม่มีนะคะ อันนี้มีกี่รูปเอ่ย นับช่วยกัน
1 2 3 10ค่ะ
อันนี้มี10รูปภาพนะคะ โดยที่สมาชิกอาเซียนจะมีอยู่ทั้งหมด10ประเทศ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับอาเซียนหรือเรียกอย่างว่า สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจุดประสงค์วันนี้ก็จะมีจุดประสงค์ที่ครูจะสอนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำขวัญของอาเซียน นักเรียนต้องจำคำขวัญของอาเซียนให้ได้ แล้วก็นักเรียนต้องรู้จักธงทั้ง10ประเทศว่าแต่ละธงเป็นของประเทศอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลย วันก่อตั้งอาเซียนคือวันที่เท่าไหร่คะ
8 สิงหาคม
พ.ศ.อะไรคะ
2510 ค่ะ
วันก่อตั้งอาเซียนคือวันที่ 8 สิงหาคม 2510 นะคะ คำขวัญของอาเซียนก็คือ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม อ่านพร้อมกัน
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
อ่านอีกรอบ
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
จำได้กันไหม อันนี้ครูจะมีใบงานให้ทำนะคะ ต้องจำให้ได้กันทุกคน จำได้ไหม จำได้ใช่ไหมคะ โอเค งั้นไปต่อนะ มีใครยังจำไม่ได้ไหม อ่ะจำได้แล้วนะ อ่ะสมาชิกอาเซียน มีใครรู้ไหมว่าอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศเอ่ย จากที่เรานับรูปภาพรูปแรกที่ครูเปิดให้ดู นักเรียนเห็นมีกี่รูปคะ
สี่
สมาชิกอาเซียนมีทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ ต่อมาเราจะมารู้จักธงของแต่ละประเทศกันว่ามีรูปแบบยังไงบ้าง มีใครรู้ไหมว่ารูปแรกคือธงประเทศอะไร ประเทศของเราอ่ะ
ประเทศไทยค่ะ
ถูกต้องนะคะ รูปแรกคือประเทศไทยจำให้ดีนะว่ารูปประเทศไทยคือสัญลักษณ์แบบไหน รูปต่อมา มีใครรู้ไหม อันนี้คือประเทศบรูไนนะคะ จำให้ดีนะ อ่านพร้อมกันนะ
ประเทศบรูไน
ไปต่อนะคะ ประเทศต่อมาประเทศ อันนี้จำสัญลักษณ์ แล้วก็ อันนี้ก็คือประเทศลาวนะคะอ่านพร้อมกัน
ประเทศลาว
อันนี้ก็คือประเทศลาวนะคะ ส่วนแบบนี้ก็คือประเทศเวียดนามอ่านพร้อมกันค่ะ
ประเทศเวียดนาม
ประเทศเวียดนามจำง่ายๆนะคะก็คือมีรูปดาวอยู่ตรงกลางเป็นสีเหลือง แล้วก็มีพื้นสีแดง ประเทศต่อมามีรูปดาวเหมือนกัน แต่ว่ามีสามสีประเทศไหน ไม่รู้
ประเทศพม่า
เก่งมากเลยค่ะ รูปต่อมาประเทศอะไรเอ่ย
ฟิลิปปินส์
มีคนตอบได้เก่งมากเลย ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ
ประเทศฟิลิปปินส์
ถูกต้องค่ะประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ต่อมามีกี่สี
สอง
แล้วก็มีรูปอะไรเอ่ย
ขาว
รูปดาว ประเทศอะไรคะ
สิงคโปร์
รูปนี้คือประเทศสิงคโปร์นะคะ อันนี้ก็มีกี่สีเอ่ย
สอง
แตกต่างจากรูปเดิมยังไง
ไม่มีดาว
ไม่มีดาวนะคะ อันนี้ก็คือประเทศอะไรคะ
อินโดนีเซีย
นี่คือธงประเทศอินโดนีเซียนะคะ ต่อมาประเทศกัมพูชานะคะอ่านพร้อมกันค่ะ
ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชานะคะ ต่อมา ประเทศอะไรคะ
ประเทศมาเลเซีย
ประเทศมาเลเซียนะคะ เอาใหม่ จากเมื่อกี้นะคะที่นักเรียนดูมีทั้งหมดกี่ประเทศนะ
10ค่ะ
10ประเทศจำได้ทั้งหมด10ประเทศหรือยัง ยังไม่ได้
ได้นิดหน่อย
ครูจะมีแบบทดสอบให้ทำหลังเรียนนะอันนี้มีตั้ง5คะแนนเลยนะ มาดูภาพรวมดีกว่า มีประเทศอะไรบ้างนะ พร้อมกันเร็วประเทศแรกสี ฝั่งขวาสุดประเทศอะไรเอ่ย
พม่า
ประเทศพม่าต่อมาล่ะคะ ประเทศอันเนี้ยประเทศอะไร
ประเทศไทย
อันนี้
กัมพูชา
ล่ะคะ
สิงคโปร์
อันนี้ล่ะคะ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย นี่ล่ะคะ
มาเลเซีย
อันนี้ล่ะ
เวียดนาม
เวียดนามอันนั้นบนล่ะ
ลาว
ลาวอันนั้นล่ะ
ฟิลิปปินส์
อันนี้ล่ะคะ
บรูไน
นักเรียนก็จำได้ทั้ง10แล้ว เอาใหม่เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวทบทวนอีกรอบ
เอารูปอะไร
ต่อมานะคะครูจะมีรูปธงให้นักเรียนช่วยกันทายว่าแต่ละธงเป็นของประเทศอะไรบ้างช่วยกันนะ
ค่ะ
อันนี้ประเทศอะไรเดี๋ยวนะ อันนี้ประเทศอะไรคะ
มาเลเซีย
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ถูกต้องนะคะ มีสองสี น้ำตาลเด็กหญิงกสุดานี้ประเทศอะไรคะ
ไม่ใช่เวียดนามเหรอวะ อินโดเหรอ
อันนี้คือประเทศอินโดนีเซียนะคะนักเรียน
หนูพูดเวียดนาม
อันนี้ประเทศอะไรเอ่ย
ลาว
โอเคแสดงว่านักเรียนจำได้เกือบทั้งหมดแล้วนะ มาทบทวน คำขวัญของอาเซียนอีกรอบดีกว่ามีใครจำได้ไหมจำได้ยัง ช่วยกันเร็ว
เอกลักษณ์
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่ง
หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่ง
ประชาคม
หนึ่งประชาคมนะคะอ่านพร้อมกันอีกรอบแล้วครูจะให้ทำแบบฝึกหัด
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
แสดงว่าจำได้ทุกคนแล้วงั้นมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า5คะแนน ถ้าใครทำถูกหมดก็แสดงว่า นักเรียนได้เต็มนะคะ ใบงานนะคะ นักเรียนมาดูใบงานของเราดีกว่า โดยใบงานของเรานะคะ จะมีคะแนน 5 คะแนน ครูจะให้นักเรียนเรียงคำขวัญของอาเซียนให้ถูกต้อง นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
นักเรียนจำได้ แล้วก็ครูจะให้นักเรียน เลือก ชื่อประเทศ ให้ไปตอบใน ธงแต่ละประเทศว่า อันเนี้ยคือประเทศอะไร เลือกคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ใบงานครูให้เวลาทำ10 นาที อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นของใครครูให้คะแนนไม่ถูกคนนะ ทำได้กันไหม ทำได้ไหม เราจะมาทบทวนอีกรอบ คำขวัญของอาเซียนคืออะไรนะคะ
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
แสดงว่านักเรียนตอบถูกทุกคน มาต่อกันที่ 10 ประเทศอาเซียนดีกว่าไปตอบช่วยกันนะ มีประเทศอะไรบ้างคะ อันนี้ อ่ะ
บรูไน
บรูไน อันนี้
เวียดนาม
เวียดนาม อันนี้
กัมพูชา
กัมพูชา อันนี้ล่ะคะ
สิงคโปร์
อันเนี้ย
อินโดนีเซีย
คร่าวๆแสดงว่านักเรียนทุกคนจำได้นะคะ สรุปว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง เราจำอะไรได้บ้างคะ
คำขวัญ
วันนี้เราได้คำขวัญ
อาเซียน
ของอาเซียน แล้วก็รู้จักธงทั้
สี่ประเท
ง 10 ประเทศของ
ศ อาเซีย
ธงทั้ง 10 ประเทศของสมาชิกอาเซียนนะคะ
น
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ